สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับช่องโฟกัสสดนะคะ แต่จริงๆก็อยากจะเปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะคะ เพราะว่า
ชื่ออะไรเนี่ยกูตั้งอะไรตอนเด็กเนี่ย
เราก็แค่กลับมาเพราะว่า ได้ยินใช่ไหมทุกคน งั้นวันนี้นะคะเราจะไปดู Vlog One Day with ของโฟกัสนะคะ เป็นงานกีฬาสีทำไมไฟเป็นอย่างนี้เนี่ย จริงๆมันจัดมา2วันแล้วแหละแต่ว่า อยากทำวันที่3เพราะว่า ลืม เราจะเตรียมของกันนะคะทุกคน สิ่งที่เราจะพกไปงานกีฬาสีนะคะก็คือ กระจก ที่ใส่เขาเรียกอะไรที่หนีบผมเหรอเขาเรียกว่าอะไรอะที่ขมวดผมปะ ใช่แหละแล้วก็ลิปมัน เอาไว้ทาเวลาปากแห้ง หูฟังเอาไว้ฟังเพลงเธอเข้ามา แล้วก็ถุงร้อนที่ไม่รู้เอาไปทำไม แล้วก็แป้งหวี ถ้าถามในนี้ว่ามีอะไรต่อก็จะมีเป็นที่คาดผม ถ้าทุกคนเราคาดไปอะไรอย่างเงี้ย น่ารักไหม ดูเป็นลูกคุณปะ คุณพระคุณเจ้า เราแต่งตัวเสร็จแล้ว สำหรับการ Vlog with a day โอ๊ยลืมใส่ถุงเท้า เอาไปวางไว้ข้างหน้าบ้านเพราะว่าเราจะต้องรอรถประจำมา ว่าเราขอตัวไปกินข้าวก่อนแล้วเราก็อาจจะไปเจอที่โรงเรียนเลยนะคะทุกคน คิดได้ค่ะทุกคน เจอกัน ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่โรงเรียนกันแล้วนะคะทุกคน
คือตอนเนี้ย เขาจะรวมเข้าแถวแล้ว มันเพิ่งจะมาแต่งหน้าเพราะมันรอหน้า
กูลืม
เรามาตอน
อะไรเบอร์ฮะ
นี่ค่ะทุกคน
วันนี้เรามาอยู่กับพี่ปั๊บนะคะทุกคน
แล้วก็พี่องอินค่ะ พี่องอิน
ดักตู้ให้กล้อง
ทุกคนเดี๋ยวเราไปเข้าแถวกันนะคะทุกคน
บ๊ายบาย
คือตอนนี้เราเข้าแถวอยู่ใช่ไหมโอ้โหดูแสง
เข้าแถวอยู่แต่ครูไม่ยอมปล่อย
ฟ้า
ก่อนที่จะมารอดูการแต่งหน้าเสร็จแล้ว
ถ่ายคลิป
มิสแกรนด์ไทยแลนด์ก่อน
เราสงสารผู้หญิงมาก คือมึงเปรียบเทียบกับกระเทยบางคนอะกระเทยบางคนแบบเต็ม max เลยอะ อะไรก็ยอมแต่ว่า
วันนี้ทาลิปสวยว่ะ คนมันสวยอะ นี่นะคะ ลุคการแต่งหน้าของวันนี้เราไปหาอะไรกินกันไหมทุกคน
ไป
ไปดิปะไปสากร
ไม่มีตังค์
ไป
ถ้าจะมานี่คือรายการอะไรให้ชีวิตประจำวัน
ครัวคุณต่อย เราก็จะไปหาของกินที่สหกรณ์กันเพราะว่า
อึง
เราหิวมาก เราจะให้ทุกคนดูเครื่องมือของเราที่ถ่ายนะคะมันอาจจะไม่ใช่กล้อง GoPro หรือว่าไม่ใช่กล้องที่แบบคนอื่นเขาใช้กัน เนี่ย
จบมัน
กระจกมันดู อุ้ยพี่เบียร์สวัสดีค่ะนี่เราจะถ่ายลง YouTube
เฮ้ย แม่จะเป็นคนดังกลัวเป็นคนดัง
หิวข้าว
คน นี่มึงหลอกพูดไปเลย นี่นะคะ กำลังแกะ มาม่า
ไปนะบ๊ายบาย
กัสเซอร์นายจะตก กัส
ฟัง ใช่แล้ว โอซัมบับเบิ้ลบัตเตอร์ครับ องซัม องซัมอินโบบัตเตอร์อินองซัมอินโบบัตเตอร์อิน
หมายเลข5 4/9หมายเลข8หมายเลข10ชยนัท5โค
น่ากินอะ เราขอแซ่บบ้างได้ปะ
นะครับสีแดง
ไม่ รสชาติ
เค็ม
สปอนเซอร์จะไม่เข้าเพราะว่าเรารีวิวจริงอย่างเงี้ยแหละ
สีแดงฝ่ายทุ่งครับ จับไปครับสีแดงไงสีแดงไงสีแดงสีแดงสีแดงไงสีแดง
อันนี้ภาคบอลหรือว่า
ประตูบอกว่าสบาย
ภาคเรือ เราจะไปกินข้าวกันนะคะ มาทุกคนเราไปกันดีกว่า คุณดูพี่แกน อะไร วันนี้เราจะมีงบในการกินกี่บาทฟ้า
เหลือ85 บาท ซื้อของกินแล้ว
เรามาดูกันว่าโรงเรียนโพธาวัฒนาเสนี จะ ซื้ออะไรกินได้บ้าง อุ้ยฟ้าเมื่อเช้าอุ้ยมึงนู่นนู่นเครื่องบินเครื่องบินมันคือเครื่องอะไรสักอย่าง มันไม่ใช่เครื่องบินมันคืออะไรวะที่ปล่อยอะไรวะ
จรวด ยาน
มันคืออะไรวะ
มันคือตัว เขาไปไหน
ขอมาอีกที คือเป็น vlog day with ที่มัน ค่อนข้างที่จะลำบาก จะกินหมูน้ำตกหรือว่าก๋วยเตี๋ยวน้ำตกดี
เตี๋ยวน้ำตก
โอเค แต่เราอีททุกวันแล้วอะแต่เราอีททุกวันแล้วอะ แกฉันไม่อยากอีททุกวันอะ ไหนคะวันนี้กินอะไร
ข้าวมันไก่
อันเนี้ย
เหมือนกัน
นี่หมูน้ำตกอยู่คนเดียว คือเพิ่งรู้จริงๆมันต้องคิด35 บาทแต่ไม่ 40
ที่หลังก็ถามว่าเท่าไหร่กินข้าวกันดีกว่าเดี๋ยวไม่ happy
เออกูไม่ happy อะตอนเนี้ย
ทุกคนเดี๋ยววันนี้กัสจะมารีวิวชีสบอลนะคะ
นี่นะคะชีสบอล
ปวดต้องตัด
ในกล้องได้ยินหมดเลยนะคะทุกคน
ไหน
ฮะ มันคือชีสบอลหรือชีสมันวะ
มันคือบมัน
มันบอล
อืม
ปะ โอ้ย
ไอ้กา
เศร้าด้วยความคืนคม เราก็กลับมาอยู่กันที่เดิมแล้วค่ะ ปะ ชีสหายหมดแล้ว เสียงเพลงดังมาก มาเต้นดิ เที่ยง 49 นาทีเราก็ยังอยู่กันที่เดิมนี่คือเรานั่งมาตั้งแต่ประมาณ 10 โมง
สีฟ้าเป็นลูกทุ่มครับ
อิน ไม่ร้อนเหรอ ร้อน ร้อน ดูสภาพ 5 นาทีก็หยุดได้เลยนะ
เราจะถึงตอน
ทิชชู่ทิชชู่ทิชชู่
โอ้กูด
เอาไม่ฝนไม่ฝน ฮัลโหล ได้ที่ปักหลักใหม่แล้ว
สีเขียวอยู่5-2
โออิน บัตเตอร์อิน
ตอนนี้เป็นเวลา บ่าย 2:28
สู้ไหม
ไม่
เป็นไง ป้าบรรยายตอนนี้ดิ
ร้อนมาก